ลุกขึ้นสาละวันลุกขึ้น ลุกขึ้นสาละวันลุกขึ้น ลุกขึ้นก่อนสาละวันเอ้ย
สวัสดีเด้อพี่น้องสวัสดีภาษาไทยสบายดีภาษาลาวพ้อกับข่อยอีกแล้ว มื้อนี้เฮาสิพาขี่รถเมล์พี่น้อง ระบบการรอที่เพิ่นให้ฮู้ว่า คันต่อไปสิถ่าจักนาทีแล้วจักนาทีรถจังสิฮอดเฮา ข่อยสินั่งสาย 40 ไปลงเยาวราชย่างออกมาจากคอนโดอยู่หน้าคอนโดก็มีแล้วพี่น้องแต่ว่าเพียงแต่ว่าข่อยย่างมาหลายๆจุดว่าสิมีหลายจุดบ่แต่ว่าทางกทมเพิ่นก็มีการริเริ่มเกิดขึ้นแล้วมีหม่องฮู้นาทีของผู้โดยสารที่รอรถ มันสิสะดวกสบายกว่าเดิมเนาะพี่น้อง สนามหลวงหัวลำโพง ข่อยท่าไปเยาวราช สบายง่ายขึ้นทางกทมได้ริเริ่มจัดขึ้นแล้วเนาะพี่น้องในเขตพื้นที่กทม น่าสิ200กว่า50แห่งเพิ่นก็เริ่มเฮ็ดเริ่มปรับปรุงขึ้นแล้วพี่น้อง ถ้านำกัน นั่งรถเมล์มื้อนี้ จากสะพานเหลืองพี่น้อง เริ่มแล้วกทมเพิ่นได้จัดระบบ การรับรู้ในระหว่างรอรถโดยสารท่าจากนาที ซึ่ง ท่าน้ำภาษีเจริญอีก14นาทีสิมาต่อไปเนาะสนามหลวงอีก12นาทีหัวลำโพง34กำลังถึง สาย34กำลังมาฮอดพี่น้องวัดภูสร้างค่ะ7นาทีคล้ายๆอัน ต่างประเทศเลยบัดนี้พี่น้อง จอ LED บอกเวลานาทีรอรถสะดวกสบายง่ายขึ้นผู้ที่สิสัญจร มี USB ให้เสียบ กล่อง CCTV นำ กว่า250หลังและพี่น้องเพิ่นได้ริเริ่มขึ้นแล้ว ทั้งเบิดของทางกทมที่เพิ่นจัดสรรให้เพิ่นก็ให้เพื่อความสะดวกสบายในการ เริ่มใช้ชีวิตง่ายขึ้นของประชาชนเขตกทมเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะอยู่ นี่คือเขตสะพานเหลืองหัวลำโพงเด้อ บรรยากาศยามมื้อแลงประมาณ6 โมง อากาศดี สาย 40 มาแล้วพี่น้อง สาย 40 เยาวราช เอ้า เพิ่นเบี่ยงออก เอาเพิ่นคือเบี่ยงออก เอางง เพิ่นคือเบี่ยงออกแล้วนะ มีพี่เพิ่นเรียกอยู่แต่ว่าเพิ่น ทั้งรถ เพิ่นเบี่ยงออก เนื่องจากว่าวังกี้นี่สาย 40 เพิ่นได้เบี่ยงออกจากป้ายรถเมล์เฮาก็บ่ฮู้สาเหตุย้อนหยัง ก็ต้องท่าทันต่อไปจริงข่อยไปลงหน้าอันโรงพยาบาลกลางก็ได้เด้สาย 21เนี่ยหน้าโรงพยาบาลกลางสาย 21แต่ว่าข่อยสิลงเยาวราช ถ้าสาย 4มาข่อยก็สิขึ้นสาย 4 สาย 25มาก็สิขึ้นสาย 25 507ก็ผ่าน529ก็ผ่าน542ก็ผ่านเด้อพี่น้องเยาวราช เฟืองหลังคาเพิ่นก็สิมีความแน่นหนา กันฝนกันแดดได้มากขึ้นจากเดิมที่เคยมีมา มีความทันสมัยมากขึ้น บ่แตกต่างจากข่อยเบิ่งคลิปในต่างประเทศเลยพี่น้อง คลิปในต่างประเทศก็บอกเวลาหน้าที่ของผู้โดยสารที่เฮาถ่าคิวได้ถ่าคิวรถเมล์ว่าสิอีกจักนาทีสิมาเพื่อความให้เฮาพร้อมเนาะพี่น้อง ถ่านำกัน ขึ้นสาย25ก็ได้ ข่อยเว้าผิดข่อยบอกพี่กระเป๋ารถเมล์ว่าหัวลำโพง ข่อยเบลอพี่น้อง ท้าทายความสามารถข่อยอีหลี คันข่อยได้ออกมาแบบข้างนอกผู้เดียว ข่อยสิบ่มีความมั่นใจ แล้วข่อยสิเป็นสั่นๆ ใจเต้นตึบๆๆๆ พี่น้อง บ่มีความมั่นใจเลย รถติดนี่ แยกมหานครพี่น้อง รถติดติด พระราม 4 ถนนจารุเมือง เป็นแยกมหานคร บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะ ดีอยู่ ไปหน้าวัดไตรมิตร นี่คือหัวลำโพงพี่น้อง ข่อยรู้สึกข่อยมักบรรยากาศยามมื้อแลง มักวิถีชีวิตของคนที่เฮาได้สัมผัส บ่ต้องมาหรูหรา บ่ต้องแบบมีข้อมูลนู่นนี่นั่นอิหยังสำหรับข่อย เพราะว่าข่อยมักแบบ ไปพ้อแบบสดๆ ด้นเอาสดๆ โลด วัดไตรมิตร ฮอดวัดไตรมิตรแล้ว ไปต่อไปโรงพยาบาลเทียนฟ้ามูลนิธิ งามมากกลางคืน ว้าว ว้าว ยามกลางคืนข่อยบอกแล้วแฮงสิงามพุ้นน่ะ เพิ่นบ่ทันได้รื้อถอนเด้อพี่น้อง ฮอดแล้วพี่น้อง เตรียมโตลง
เยาวราชเชิญค่ะ คุณเดินไปเนี่ยประมาณสักตึกห้องก็จะ
มื้อนี้วันเสาร์ คนคึกคื้นอยู่
ซอยไหนก็ได้ ซอยไหนก็ได้ ใช่ค่ะ แล้วก็รอรถฝั่งขากลับ ซอยไหนก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวคุณจะดูอาหารเดินเลย มันมีป้ายรถเมล์ประมาณป้ายที่หนึ่ง แล้วเดินก็ช่องไหนก็ได้ เดินแล้วข้ามถนนไปนะ ขอบคุณค่ะ
นี่ได้ลงมาแล้ว เยาวราชที่ฮัก ขอบคุณทุกย่างก้าว ทุกฮอยเกิบของตนเอง ที่สำคัญขอบคุณผู้ที่เข้ามาให้กำลังใจข่อย แม่นสิบ่หลายแต่ข่อยก็ซาบซึ้ง เห็นจำได้ทุกคน สี่ห้าคนเพิ่นบ่ถิ่มข่อยอีหลีพี่น้อง ขอบคุณอีหลีอ้ายๆ เพิ่น ข่อยบ่ฮู้ว่าข่อยสิเว้าจั่งใด แต่ข่อยซึ้งแฮง แต่คนบ่มัก เฮาก็อย่าไปใส่ใจพี่น้อง ถ้าเฮาไปใส่ใจเขา เขาแฮงสิได้ใจ เฮามาแก้ไขพัฒนาตนเองดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ อาจสิยังบ่ดีขึ้น แต่อย่างน้อยเฮาก็ยังได้ลงมือเฮ็ดในสิ่งที่เฮาได้เฮ็ด ขอบคุณอีหลีพี่น้องเจ้า